พามาชมสวนครัว ผสมกับสวนบอนสีที่เริ่มขยับขยายมา ตรงบริเวณหลังบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าจะดูในเรื่องของปริมาณแสง ที่เขาควรจะได้รับให้เพียงพอ เนี่ยค่ะ ก็ผสมผสานกันระหว่างบอนสี นี่เป็นบอนสีใบแปลกเนาะ กะเพราก็กำลังสวยเชียวค่ะ แต่เดี๋ยวจะเก็บกระเพราไปทำอาหาร ก็เด็ดยอดเข้าไปง่ายๆค่ะ เขาจะได้แตกกิ่งใหม่ออกมาด้วย เป็นการจัดทรงพุ่มเขาด้วยนะคะ นี่ ก็ไม่ได้งามเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดก็ปลอดสารพิษปลอดสารเคมีนะคะ จะทำผัดกระเพราหมูสับค่ะ ยอดไหนไม่สวยก็เด็ดทิ้งก่อนนะคะ เขาจะได้สร้างใบใหม่ ยอดใหม่ออกมา ก็พอได้กินอยู่นะ เนี่ยค่ะ 1 กรัม 1 กำมือ ก็จะมีข่า มีตะไคร้ ใบมะกรูดก็ต้นกระจิ๊ดหนึ่งนะคะ กำลังขึ้น มีกระชายด้วยค่ะ ยังไม่สวยหรอกค่ะ บอนสีก็ปลูกผสมกันไปค่ะ คะเคล้าไปเนาะ นี่เป็นเนียมหอมหรืออ้มนะคะ อยู่ตรงนี้ มีผักชีใบเลื่อยด้วย ใบเตยหอม ขะแยง สะระแหน่ เนี่ยค่ะ ก็ชมความงามไปด้วย เก็บกระเพราไปทำอาหารด้วยนะคะ กระถางนี้กำลังแตกหน่อเยอะแยะเลย เนี่ยค่ะ ก็นำมาฝากประมาณนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ